สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ ครูกวางจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ท้ายบทในหนังสือวรรณคดีลำนำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง บทที่ห้า ภาพวาดของสีเทียน ตามไปดูกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ คำประพันธ์ คำประพันธ์หมายถึงแต่ง เรียบเรียง ร้อยกรอง หรือผูกถ้อยคำเป็นข้อความเชิงวรรณคดี ต่อมานะคะ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์เป็นชื่อสัตว์เลื้อยคลานยุคก่อนประวัติศาสตร์พวกหนึ่ง รูปร่างของเขาจะคล้ายกิ้งก่ายักษ์ คล้ายนกยักษ์ แต่มีขนาดใหญ่กว่ามากๆ มีหลายชนิด บางชนิดก็กินพืช บางชนิดก็กินสัตว์ ซึ่งปัจจุบันสูญพันธุ์ไปนานมากแล้วค่ะ คำต่อมานะคะ ทดแทน ทดแทนหมายถึงตอบแทน ชดใช้ หรือชดเชยสิ่งที่เสียไปค่ะ ทำนองเสนาะ ทำนองเสนาะคือวิธีการออกเสียงอย่างไพเราะ ตามลีลาของร้อยกรองแต่ละชนิดค่ะ เทศกาล เทศกาลคือคราวสมัยที่กำหนดไว้เป็นประเพณี เพื่อทำบุญ และการรื่นเริงในท้องถิ่น เช่น ตรุษจีน ศาสตร์จีน สงกรานต์ เข้าพรรษา วันปีใหม่ เทศกาลคริสต์มาส เป็นต้นค่ะ พิษสาร พิษสารก็คือสารพิษ หรือสิ่งที่เมื่อไปถูก หรือเข้าสู่ร่างกายแล้วเป็นพิษ หรือเป็นอันตรายต่อร่างกายค่ะ ราว ราวหมายถึงเช่นกับ พอกับ เช่น สวยราวกับนางฟ้า เป็นคำที่ใช้เปรียบเปรยนะคะ ระเริง ระเริงหมายถึงร่าเริงบันเทิงใจ สนุกสนานเบิกบานเต็มที่ เช่น แมวไม่อยู่หนูร่าเริง ลักลอบ ลักลอบคือการกระทำการบางอย่างโดยปิดบังไม่ให้ผู้อื่นรู้เห็น มักใช้ในเรื่องที่ไม่ดี เช่น ลักลอบเข้าเมือง ลักลอบเล่นการพนัน คำต่อมานะคะ คำสุดท้ายของวันนี้ อุทยานแห่งชาติ อุทยานแห่งชาตินะคะ เป็นพื้นที่ที่มีพระราชกฤษฎีกา หรือพรบ ประกาศกำหนดให้สงวน หรือรักษาไว้ให้คงสภาพเดิมตามธรรมชาติค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับคำศัพท์ท้ายบทในวันนี้ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไป สวัสดีค่ะ